เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแท้ฆ่า
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโอนิสสันนิสสันชอยละวันนครปฐมนะคะ วันนี้เรามาพบกับรถ March นะคะ March รุ่นนี้เป็น March รุ่นในตำนานเลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้ขายดีตลอดเวลาระยะเวลายี่ระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมานะคะ และเป็น gen สุดท้ายนะคะ แต่ที่นิสสันชอยวันของเรามีรถพร้อมส่งมอบนะคะ รุ่นนี้สีนี้นะคะ เป็นรถหายากนะคะ เราหามาจัดสรรให้ลูกค้าได้แล้วนะคะตตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากได้รถรุ่นประหยัดนะคะ จุ และประหยัดขับเคลื่อนดีไม่มีปัญหาจุกจิกนะคะ ติดต่อโอมาได้ด้านล่างนะคะ แล้วมาพบกันวันรับรถนะคะ รุ่นนี้สีนี้มีคันเดียวนะคะ หลุดจองมา อย่าลืมรีบติดต่อมานะคะ